น้ำหนักมากเลยทุกคนดูดิ ลองเล็งแล้วก็ยิงดูนะ เป็นไงล่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะเราจะมาแจก add-on นะครับ ActualGuns 3D นั่นเองนะแล้วก่อนที่เราจะมาสอนดาวน์โหลดหรืออะไรยังไงนะผมก็ต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ลงคลิปในช่วงตอนนี้นะผม ก็ที่ผมมาลงคลิปช้าๆแบบนี้นะก็ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าผมไม่รู้จะไปแจก mod อะไรดีนะผมแจก add-on อะไรดีนั่นแหละครับผม ก็สุดท้ายก็มาจบที่ add-on นี้นะ แต่ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะทุกคน ก็มาสอนดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะอย่างแรกให้เราทุกคนนะ กด เข้าลิงก์ด้านล่างผมนะจากนั้นนะจะอยู่ที่หน้านี้นะผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ เห็นคำว่าดาวน์โหลดไหมครับคำว่าดาวน์โหลดนะครับผมกดที่ดาวน์โหลดนะฮะ จากนั้นเลื่อนลงไปช่วยไปอักคีดาวน์โหลดนะกดตรงนี้ครับผม ดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ จากนั้นก็ดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมครับผม ให้ทุกคนนะกดเข้าตัวแตกไฟล์ทุกคนนะ นั่นแหละแล้วกดไปที่เก็บข้อมูลภายในนะดาวน์โหลดนะผม สำหรับใครนะที่เป็นมีชื่อ .zip อยู่นะผมให้กด แก้ไขนะก็คือกดค้างไปที่มันนะกดเปลี่ยนชื่อนะผมแล้วก็กดแก้ไขชื่ออย่างเงี้ยผมลบออกไปนะ มานี่เลยนะผม จากนั้นนะให้เรากดความจริงเวลากดใช่ไหมมันจะมีให้เลือกอยู่ว่าเราจะเอาไปเข้าอะไรนะ ให้เราเข้าไปที่ Minecraft ผม ประมาณนี้มันจะเข้าไปที่ Minecraft นะ ที่กดแล้วมันเข้าแบบนี้เลยก็เพราะว่าผมกดให้มัน เข้าตลอดเลยนะทุกคนก็คือกดแล้วมันเข้าตลอดใน Minecraft นะผม โอเคนะครับจากนั้นก็ได้ mod มาแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะมาเปิดอันนี้นะครับผมเปิดทุกอันเลยก็ได้นะเพื่อเอาไว้นะให้ทุกคนเปิดทุกอันเลยก็ได้นะครับผมโอเคนะ วันนี้เป็นของที่ต้องใช้นะเนี่ย mod นะคือเปิดเผื่อไว้ทุกอันเลยนะทุกคน จากนั้นก็มาลองรีวิวกันเลยดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ด้วยผมเอาปืนออกมาหมดเลยนะซึ่งมันเป็นแบบ 3D จริงๆทุกคนดูดิโคตรเท่นะครับผมชอบมากเลยนะมันเท่มากเลย แล้วมันก็จะมี สัญลักษณ์ของ mod ด้วยเป็นไงเป็นแบบนี้นะผมเห็นไหมเห็นจุดที่อยู่ตรงกลางผมไหมนั่นแหละครับผม ถ้าจะเป็นของ mod มันนะโอเคนะ เวลาถือก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็เวลาวิ่งก็มีแอนิเมชันด้วยนะประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบเอาปืนมาอย่างนี้แล้วมันจะหนักเลยนะเวลาถือนะผม แต่ถ้าไม่ถือนะมันก็จะเบานะผมเดี๋ยวดูนะ เวลาไม่ถือก็จะเบานะผม เดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ปืนนะมันเป็นแม็กนะผม โอเคนะ นี่นะผมว่าก็มารีวิวปืนแรกกันเลยดีกว่านะผมเป็น AKM นะขอเอาม็อบมาลองก่อนนะ ซึ่งตัวที่จะลองก็เป็นตัวที่ผมแค้นมากนะทุกคนก็คือ Creeper นะ <laughs> อ๋อที่ผมลงเป็น Resource Pack Damage Education นะผม Educator เป็นโชว์ damage ของผมนะแล้วก็มีเลือดบอกด้วยนะ ประมาณนี้นะผมโอ้โห มันดังในเครื่องผมแล้วแต่ไม่ดังสำหรับทุกคนแหละ โอเคนะครับผมก็ damage นะอยู่ที่13ต่อนัดนะผม ซึ่งมันก็ยิงรัวๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งเกมนี้มีการชักกระสุนให้ดูนะ เอ้ย มันจะมีกระสุนอยู่ด้านล่างบอกนะถ้าเป็นในโหมดครีเอทีฟมันจะไม่ลดนะแต่ถ้าเป็นในโหมด เซเวลมันจะลดนะผมประมาณนี้ครับ ผมให้ดู อย่าระเบิดอย่าระเบิด แล้วหมดแล้วมันจะต้องแบบ ทำประมาณนี้นะผมนี่อ่ะเอาเป็น AKM Max นะผมมาผสมกับ AKM Empty นะผมใช่ไหมไม่ใช่เหรอ อ๋อมันต้องกดค้างที่มันนะผม อ๋อต้องกดค้างนะผมต้องกดค้าง โอเคนะครับผมเข้าใจผิดไปผมนึกว่ามันต้องทำกันนะมันมี mod หรือที่ต้องทำกันเนี่ยผม ช่างมันเถอะครับทำอย่างเงี้ยนะครับ ต้องขออภัยในความผิดพลาดของผมเฮ้ยไม่เอาไม่อยากยิงมันนะตั้งสารนะผมประมาณนี้เลยนะครับ damage ที่13นะครับต่อนัดนะผม มาดูกันที่ M249 นะผม แอนิเมชันก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้เด็ดคนโอเคเนาะ แล้วก็มาเอาเจ้ากรรมนายเวรแล้วโอ้โห damage โอ้มันยิงรัวๆนะผม เอ๊ะ มันแน่นอนไหม damage มันนะ เดี๋ยวผมดูแบบ นี่ก็คือตัวที่เราจะลองใส่มันนะผมรู้ว่า damage มันแน่นอนไหมครับทุกคน damage อยู่ที่ ประมาณ 10 ถึง 11 นะประมาณนี้นะผม อ่ะก็มาดูกันที่ปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะผมก็มาดูปืนต่อไปกันนะครับผมเป็นปืนทอรัส PT 92นะครับผมเฮ้ยเวลาถือเวลาวิ่งเป็นอย่างนี้นะผมดูเลย เวลาวิ่งเป็นอย่างนี้นะเอาปืนชูขึ้นนะผมแต่เวลาเดินธรรมดาก็ประมาณนี้นะ มี shift ไหมอ๋อถ้าเป็น shift ในการเล็งนะผม โอเคเนาะมีทุกปืนเลยนะปืนนี้ก็มีนะ ที่นะครับนี่ไงประมาณนี้ damage อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่7นะครับผม damage แน่นอนนะครับผม มาดูที่ปืนต่อไปนะครับผมไอ้ปืนนี้วิ่งไวใช่ไหม อ๋อถ้าเป็นปืนที่น้ำหนักน้อยอย่างนี้นะอันนี้จะวิ่งไว แต่อันนี้ก็จะแบบช้าๆหน่อยนะผมว่ามันหนักนะ คิดว่าอันนี้เป็นเบเนลลี่เหรอเบเนลลี่ M9 นะผมประมาณนี้นะอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะ เป็นปืนลูกซองนะผม อ้าว ทุกคนดูดิมันมีมุมมองข้างนอกเนี่ยเวลาเล็งก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันเหมือนแบบ เล็งอะ <laughs> หันหัวเล็งนะผมประมาณนี้นะ โอเคนะครับมาดู damage กันนะบอม damage 35เหรอเนี่ยใกล้ๆมัน damage แรงมากแต่ถ้าไกลๆน่าจะ damage เบาใช่ไหมทุกคน อ้าวก็ damage แรงเหมือนเดิม what the fuck ยังไงวะเนี่ยทุกคน แรงเหมือนเดิมนะนี่ลูกซองจริงไหมเนี่ย เฮ้ย what the ดูข้างนอกดิปั๊มโอ้โหแรงเหมือนเดิมทุกคน แต่ damage น่าจะอยู่ที่35นะผมจากเท่าที่ดูเมื่อกี้นี้นะฮะ โอเคเนาะก็มาดูที่ปืนต่อไปนะ HK MP5 นะครับผม ต่อไปก็มาดู damage กันโอ้โหเราจะมียิงใส่แมวน้อย creeper <laughs> เอามาแกล้ง creeper สักหน่อยนะ HK MP5 ยิงมัน damage อยู่ที่9นะแน่นอนไหม อาคีนะครับ damage แน่นอนครับผม โอเคนะต่อไปครับเรามาดูที่ปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะผม ปืนต่อไปนะครับมี MK 18นะครับผม damage อยู่ที่13นะฮะ ซึ่ง damage แน่นอนไหมเหรอ ดูจากเท่าที่ดูนะน่าจะ damage แน่นอนครับ เวลาเล็งก็ประมาณนี้นะ ซึ่งการยิงหัวมันน่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวนะครับผมใช่ไหม ดูดิ ปั๊มปั๊มปั๊มไม่เกี่ยวนะ ยิงหัวยิงล่างก็เท่ากันนะผม ประมาณนี้นะผม damage แน่นอนนะเล็งก็ประมาณนี้นะวิ่งก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะต่อมาดูที่ปืนต่อไปครับ FN 95แล้วเอ้ย FNP 90นะครับผมปืน P90 นั่นแหละมาดูกันที่การเล็งนะเป็นประมาณนี้นะครับผม ยิงธรรมดาก็ดู damage ดิ damage อยู่ที่8นะครับผม จากเท่าที่ดูนะ damage แน่นอนนะครับผม แล้วก็ยิงรัวนะ ประมาณนี้นะครับผม เวลาวิ่งก็ประมาณนี้นะฮะ โหอยู่ใกล้ตัวมากเลยทุกคนเท่เท่ ต่อไปนะครับเป็นปืน sniper นะ AWP นะครับผม เวลากด shift นะครับหรือกดเล็งนะครับผม กระเด็นวานนี้เท่เวลาวิ่งอะน้ำหนักมากเลยทุกคนดูดิ ลองเล็งแล้วก็ยิงดูนะ เฮ้ยเป็นไงล่ะ damage น่าจะโอ้โหน่าจะแรงน่าดูมันเกิน damage อันนี้ไปแล้วทุกคน มันมองไม่เห็น damage นะเพราะว่า damage ไอตัวนี้มันมีแค่20นะครับผม น่าจะ damage แรงอยู่นะ ยิงหัวปังเป็น Barrett อีกนะครับผม sniper เหมือนเคยนะครับผมมา การวิ่งก็ประมาณนี้หนักด้วยนะผม แล้วก็เวลากด shift นะหรือเล็งนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะคล้ายๆอยู่นะ คล้ายกันอยู่นะเนี่ยหรือเหมือนกันเลย น่าจะเหมือนกันเลยนะครับผม บัมเรียบร้อยครับผม หนักมากเลยผมบอกเลย มันวิ่งช้ามากเลย ลองดูเทียบปืนนี้ดูนะฟุบไปไหม วิ่งช้าต่างกันมากเลยก่อน โอเคนะครับมาดูที่ปืนต่อไปนะครับผม เป็นปืนมีไหมเอ้า รีวิวจนหมดแล้วทุกคนนี่มีเป็น chain grenade นะผมอ้าวผม โอเคเนาะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วเอ้ยเป็นระเบิดแบบนี้เหรอเท่เท่ กด shift ไม่มีนะทุกคน มาดูกันนะครับเป็น grenade นะครับผม ระเบิดนะฟุบ ปาไปฟุ้มอะไรเงี้ยครับ damage อยู่ที่18นะ เรามาดูกันว่า damage แน่นอนไหมทุกคน ปุ้ม มันระเบิด2รอบเหรอ3รอบ ระเบิด3รอบติดนะครับผม โอเคเนาะ ประมาณนี้นะ ชึบ ปั๊ม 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 ก็สำหรับวันนี้นะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมทุกคนนะฮะก็ ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายนะตอนไปนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะชอบมากๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย